ก็ขอกราบสวัสดีนะฮะวันนี้ผมก็ จะมา DIY นะครับก็คือ มันจะเป็นตัวบอกไฟก็คือตัวนี้ เขาเรียกกันตัวปรับกระจกข้างนะฮะก็คือซ้ายขวา แต่ผมก็คือสังเกตว่ามันมีตัวขาวๆอยู่นะฮะคือเวลาเราเปิดไฟหรี่ครับ ปกติมันก็ต้องติดนะ มันก็เหมือนไฟบอกตำแหน่งอะไรต่างๆเงี้ยนะฮะแต่ตัวนี้ของผมมันไม่ติดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองรื้อดูนะครับว่าผมก็ จะลองรื้อดูนะฮะก็น่าจะแบบแปลงหรือว่า DIY ใส่หลอด LED ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการแกะออกกันนะฮะ ก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คืออุปกรณ์งัดแงะนะฮะก็ใช้อะไรก็ได้ครับพี่เป็นพวก กระดาษหรือว่าเป็นไพ่อะไรเงี้ยแข็งๆหน่อยฮะเป็นพวกปิกกีตาร์อะไรก็ได้ฮะ วิธีการนะฮะก็นำสอดตามขอบตามมุมเนี่ยนะครับ แกะยังไงก็ได้ครับ แกะให้มันพังฮะ ผมก็จะเสียบดันเข้าไปก่อนนะช่วงจุดบนตรงนี้แล้วก็ดึงกลับถอยหลังนะฮะเห็นไหมมันก็จะอ้างขึ้นมานะ ก็ไปลองพยายามดูนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็คือพยายามแบบลองงัดดูนะฮะเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมครับ สายก็จะค่อนข้างยาวอยู่นะฮะ นี่ผมก็ไม่เคยแกะมาดูนะฮะจะดูวงจรด้านในมันนะฮะ ว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ารถคันอื่นอ่ะเขามีไฟโชว์ไอ้ตรงนี้เหมือนกันหรือเปล่า ก็คือเป็นไฟตัวปรับกระจกนะฮะกระจกด้านข้างซ้ายขวา ก็ถอดปลั๊กออกนะฮะกิ๊บล็อกด้านหลัง ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะฮะ ก็มาดูวิธีการแกะออกกันนะ ก็หาเป็นพวกปากแหลมนะฮะเกี่ยวพวกปลายมีดหรือว่าปลายไขควงก็ได้นะ นำสอดตรงร่องนะ ระวังเขี้ยวเคิลมันแตกนะฮะ ผมก็ไม่ใช่มืออาชีพแต่ก็ชอบงัดแงะชอบเล่นนะฮะ ระวังนิ้วระวังมือด้วยนะฮะ ตรงนี้มันก็จะแกะยากนิดหนึ่งฮะก็ค่อยๆครับใจเย็น ครับมันก็จะหลุดออกมาแล้วนะ ส่วนด้านในมันก็จะมีชุดวงจรกับสวิตช์นะฮะก็ระวังในตัวพวกเม็ดพวกนี้มันหลุดนะฮะ ก็เท่าที่ผมแกะมาดูนะตัวนี้มันไม่มีหลอด LED นะฮะ หรือว่าคันอื่นอาจจะมีนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมก็จะมาแปลงใส่รถผมเองนะฮะ ก็ส่วนที่ เราก็ต้องมาทำการวัดไฟก่อนนะฮะ ก็จะมาทำการหาขั้วลบขั้วบวกนะฮะผมก็จะใช้เป็นหลอด LED พวกหลอดเล็กอะไรเงี้ยฮะ ก็ใช้ตัว R 1K คอมเอานะฮะ ก็ใครมีพื้นฐานพวกอิเล็กทรอนิกส์ก็ลองดูนะฮะ เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะก็หามิเตอร์วัดนะฮะเดี๋ยวไงผมก็ จะบอกตำแหน่งหรือว่าขั้วให้นะฮะเดี๋ยวจะทำการวัดนะฮะ ก็ทำคนเดียวตรงนี้จะลำบากนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ก็ได้นะทีนี้ผมก็จะมีมิเตอร์นะฮะ ก็คือจะเป็นมิเตอร์วัดให้วัดโวลต์ทั่วไปนะผมก็จะทำการวัดค่านะฮะ ว่าไฟมันออกมาเท่าไหร่นะฮะ นี่ผมก็ปรับเป็นย่าน 20 นะฮะ DC นะฮะ ก็ทำการเปิดลูกกุญแจนะฮะ เปิดลูกกุญแจนะฮะ แล้วก็เปิดไฟหรี่ด้านบนนะฮะ เห็นไหมฮะไฟหรี่ตัวนี้คือมันจะติดนะฮะ ไฟหรี่ตัวนี้จะติดนะฮะอันนี้ผมปิด ตัวนี้มันจะมีนะฮะ แล้วคือตัวนี้มันมีเบ้ามาให้ก็จริงแต่คือมันไม่มีหลอดนะฮะ นี่ผมก็จะทำการวัดนะฮะ เพื่อทำการวัดไฟนะฮะ นี่ไฟที่มันได้ออกมาเห็นไหมก็เป็น 11.68 นะฮะ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวก ฝั่งด้าน JP นะ ฝั่งนี้นะครับมันก็จะมี ปั๊มบอกนะฮะก็คือจะเป็น JP นะฮะฝั่งนี้จะเป็นด้านบวก ฝั่งนี้จะเป็นด้านลบนะฮะ ก็ดูที่หน้ามิเตอร์นะฮะดูหน้ามิเตอร์นะฮะ อันนี้ถ้าผม ก็เดี๋ยวลองปิดไฟหรี่ดูนะฮะ นี่คือ off แล้วนะฮะก็ลองมาจิ้มดูนะฮะไฟมันก็จะไม่ออกนะฮะดูที่หน้ามิเตอร์ด้วย นะฮะ ไฟก็คือจะไม่ออกนะฮะ ก็เดี๋ยวลองเปิดไฟหรี่ดูอีกทีนะฮะเดี๋ยวผมทำการเปิดไฟหรี่นะฮะ นี่คือเปิดนะฮะทำการวัดโวลต์นะแล้วดูหน้ามิเตอร์นะไฟก็จะขึ้นนะเห็นไหม ถ้าเราวัดผิดขั้วเป็นอะไรไหมฮะมันก็ไม่เป็นครับเพราะว่ามันก็จะเป็นด้านบวกหรือว่าด้านลบ เห็นไหมฮะ หน้ามิเตอร์มันก็จะมีลบบอกนะฮะ แต่นี่คือเราเหมือนเราจำผิดขั้ว ด้านที่ถูกนะครับก็คือด้าน JP นะฮะจะเป็นด้านบวกและด้านลบ ไฟ LED มันก็จะมีแค่2ขั้วนะฮะบวกกับลบ ก็ผมก็จะใช้ตัว R คอมนะฮะ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะฮะ ก็ส่วนหลอด LED ที่เราเลือกใช้นะฮะก็จะเป็นหลอด LED ทั่วไปนะฮะ ก็หาได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะฮะ ก็สังเกตง่ายๆนะครับเห็นไหมฮะ มันก็จะมีขั้วลบและขั้วบวกนะฮะ ฝั่งนี้นะครับก็คือฝั่งซ้ายนะฮะเห็นไหมฮะ จะเป็นขั้วลบนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งขวานะฮะจะเป็นขั้วบวก ก็ให้สังเกตขานะฮะ ว่าอันไหนเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบนะฮะ มันก็จะมีด้านยาวและด้านสั้นนะฮะ ขามันจะมีด้านยาวและด้านสั้นนะฮะ ส่วน ขั้วลบจะเป็นด้านที่ว่าด้านขวานะฮะ ก็คือขั้วจะสั้นกว่านะฮะ ส่วนขั้วบวกก็คือจะเป็น ขาที่ยาวกว่านะฮะ ก็มาดูหลัก กลไกของวงจรนะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะ ส่วนบวก ก็ต่อบวกนะฮะส่วนลบเราก็ต่อลบก็คือเราก็จะมี R 1 ตัวนะจะเป็น 1K ครับ ค่า 1K แล้วต่อคอม ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะฮะ ก็ส่วนเรื่องอุปกรณ์นะฮะ ตัว R มีหน้าที่ทำอะไรนะฮะ ก็คือมันก็จะคอยช่วยโหลดไฟนะฮะไม่ให้ไฟมันแรงเกินไปหรือว่าอะไรนะฮะ ค่าที่ผมใช้ผมก็จะเลือกเป็น 1K นะฮะ ก็เราทำการนะครับหักขานะก็ไม่ได้หักขาก็ จัดตำแหน่งนะครับเพื่อให้มันเข้ากับเบ้าไฟตรงนี้ได้นะฮะ ส่วนใครมีพื้นฐานเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วฮะมันก็ไม่ยากนะฮะ ก็ดัดขาไม้ได้ลักษณะนี้นะฮะ จากนั้นนะครับมันก็จะเป็นด้าน เราก็หาด้านบวกนะฮะแล้วแต่ตามสไตล์นะว่าใครจะ บิดเป็นท่าไหนก็ออกมาวางตำแหน่งนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราทำการบัดกรีไปนะฮะ ส่วนตัว R เราก็แค่ทำการค่อมไฟไว้นะฮะ เพื่อไม่ให้มันหลบมันกระแสแรงเกินไม่งั้น ถ้าเราต่อตรงนะครับ มันก็จะขาดได้นะฮะ ก็ส่วนวิธีการนะเราก็นำหลอดไฟมานะครับ ก็ทำการเชื่อมขา J กับ P นะฮะพอดีเมื่อกี้ลืมกดอัดนะฮะ ก็วางในตำแหน่งนี้เลยนะ JP JP คือจะเป็นไฟบวกนะฮะ แล้วก็จะเหลือตัว R ตัวนี้นะครับ เราจะค่อมระหว่าง บวกก็ได้นะครับ หรือว่าลบก็ได้นะฮะ นี่ผมก็จะทำการค่อมตรงนี้นะฮะ ลองหาจัดตำแหน่งดูนะฮะ ก็ในส่วนของตัว R นะตัว Register นะ ตัวหลอดไฟตัวนี้นะ ก็นำมาพับขาลักษณะตามนี้นะ ก็ทำการเชื่อมเข้าไปนะ ก็แล้วแต่ใครจะจัดตำแหน่งได้ดีกว่านี้นะ อันนี้ผมก็แบบมาทดลองเป็นแนวทางให้ดูนะฮะ นะฮะ เสร็จมันก็จะเหลือปลายระหว่างปลายสองข้างนะฮะ ก็นำมารวมกันนะฮะ ระหว่างใครจะไปค่อมกับบวกหรือว่าลบก็ได้นะฮะ แล้วแต่ชอบเลย ก็ลองพับขาดูนะฮะ ผมนี่ก็จะทำแบบ ประมาณไว้ใช้เองนะฮะ ก็ไม่ได้ว่าสวยมากนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนใครอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะฮะ ก็ลองทำดูนะ นี่ผมก็ทำเป็นเพื่อแนวทางให้ดูก่อนนะฮะ นี่ กลัวอย่างเดียวมันจะติดพวกสวิตช์พวกอะไรพวกนี้ฮะ นี่ผมก็จะหักขามาประมาณนี้นะ ส่วนที่ผมทามันก็ไม่ใช่ว่าอะไรนะ อันนี้จะเป็นฟักนะฮะ เพื่อให้การเชื่อมติดง่ายนะฮะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ส่วนขาที่มันยาวเราก็ตัดทิ้งเลยนะสองอัน ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีครับว่าเวลาตอนประกอบฝามันจะติดอะไรหรือเปล่านะฮะ ก็ทำการตัดขาออกนะฮะ ระวังมันไปโดนขั้วช็อตกันนะฮะระหว่างสองขั้วนี้นะฮะ นี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ตอนทำเสร็จแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองประกบฝาดูนะว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่านะ ส่วนตรงนี้ก็คือขั้วบวกนะฮะ ก็จะเป็นขั้วลบฝั่งนี้ ก็ส่วนตรงนี้ครับใครก็ กลัวพวกวงจรช็อตก็หาเป็นพวกสกอตเทปหรือว่าเป็นกาวยิงไปเลยก็ได้นะฮะตรงนี้ กันไว้หน่อยก็ได้นะฮะ ก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะฮะเมื่อกี้ผมลองประกบครอบดูนะมันก็ติดฝานิดนึงนะฮะ เราก็ทำการเบี่ยงฝานะตัวนี้แล้วก็เบี่ยงตัว R นิดนึงนะฮะแต่ผมกลัวมันจะพาดลายวงจรกันนะ เราก็เอาเป็นพวกกาวสองหน้ามาแปะทับตรงนี้ได้นะฮะ ผมก็จะตัดกาวสองหน้ามานะ ก็ให้ทำการนะฮะ ยัดเข้าไปประมาณนี้นะฮะ แปะทับไปเลยนะฮะ ก็คือกันแบบมันช็อตกันนะฮะ ก็นำตัว R นะฮะบิดมาเล็กน้อยนะฮะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่บิดนะฮะก็สังเกตที่ฝานะฮะ ฝาเขาก็จะมีร่องมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะมันจะติดตรงนี้นิดนึง ผมก็เลยทำการใช้ตัว R เบี่ยงมาเล็กน้อยนะฮะ ก็ลองใช้แบบ ลองประกบฝาดูนะฮะ ถ้ามันไม่ติดอะไรเลยก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะฮะ ผลปรากฏว่าผมก็ประกบไว้เรียบร้อยนะฮะ ก็ เสร็จขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะแล้วก็นำไปติดตั้งเหมือนเดิมนะฮะเหมือนตอนที่เราแกะออกมาทีแรกนะฮะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ กดใช้สวิตช์อะไรได้ปกตินะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนติดตั้งที่ตัวรถอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็หลังจากที่เราทำการแปลง หลอด LED ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะฮะก็มาทำการติดตั้งฮะตอนติดตั้งก็ไม่มีอะไรนะครับก็เสียบปลั๊กเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ จะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เราก็มาทำการเทสไฟนะอันนี้ผมก็จะทำการเปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดเป็นไฟ หรี่นะฮะ เห็นไหมฮะไฟมันก็จะติดนะฮะ นี้ไฟที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นหลอดสีน้ำเงินนะ แล้วแต่คนเลือกใช้นะหลอด LED มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะหลายสีนะคนอาจจะใช้สีขาวสีแดงสีเหลืองแล้วแต่นะ ผมเลือกใช้อันนี้ก็คือมันไม่ได้แยงตานะมันจะอยู่ด้านล่างตรงกลาง นี่ก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะ จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวผมลองปิดไฟหรี่ดูนะด้านบนนะ ไฟมันก็จะดับลงไปนะเปิด ปิดครับอันนี้เปิดนะฮะ ไฟมันก็จะทำงานต่อเมื่อตอนที่เราเปิดไฟหรี่นะฮะ แต่ถ้าเราขับรถใช้งานปกติไฟก็จะดับนะฮะถ้าเราปิด ตัวไฟหรี่ทำการเปิดตอนคืนแล้วก็เปิดไฟหรี่ไฟมันก็จะขึ้นโชว์นะ ผมก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าเขาทำออกมาเงี้ย ผมแกะลองแกะดูผมก็สังเกตมานานแล้วแหละ รถคันนี้ผมซื้อมือสองมานะฮะ ซื้อมือสองมาผลปรากฏว่าตัวนี้ไฟมันไม่ได้ขึ้นโชว์นะแต่ไฟตัวด้านข้างไอ้ตัวเนี้ยตัวไฟหรี่มันขึ้นโชว์ให้ แต่ผมก็เลยอยากจะแกะอยากจะรื้อหลายรอบนะก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะ มาแบบแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมกันนะก็ลองประยุกต์ลอง DIY กันดูนะ อันนี้อาจจะมีตกหล่นบกพร่องอะไรตรงไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะอันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะฮะ บ๊ายบาย